การประกาศถอนตัวจะยังไม่มีผลชัดเจนก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลใหม่ว่าจะเดินหน้าตัดสินใจเรื่องนี้อย่างเป็นทางการหรือไม่ค่ะ ระหว่างการชี้แจงกับกรรมาธิการท่องเที่ยววุฒิสภาในวันนี้ นางสมสุดาลียวนิชอธิบดีกรมศิลปากรได้ชี้แจงให้คณะกรรมาธิการทราบถึงเบื้องหลังการตัดสินใจถอนตัวจากภาคีอนุสัญญามรดกโลกของนายสุวิทย์คุณกิติรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหัวหน้าคณะเจรจามรดกโลกไทยและเห็นว่าการประกาศถอนตัวเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เนื่องจากมีความพยายามจากกรรมการมรดกโลกใช้มติในที่ประชุมกดดันไทยให้ปฏิบัติตามความต้องการของกรรมการมรดกโลกที่อาจทำให้ประเทศไทยเสียหาย และเห็นว่าการถอนตัวไม่ได้ส่งผลเสียหายต่อการท่องเที่ยวในประเทศอย่างที่บางฝ่ายกังวลกัน นางสมสุดาตั้งข้อสังเกตด้วยว่าแม้จะมีการประกาศลาออกจากภาคีอนุสัญญาแล้วแต่ยังไม่มีผลทางกฎหมายจนกว่าจะมีการทำหนังสือไปอีกครั้งจากกระทรวงการต่างประเทศของไทยเพื่อยืนยันการประกาศถอนตัวจากภาคีอนุสัญญาของหัวหน้าคณะเจรจามรดกโลกไทยและการประกาศลาออกจะมีผลสมบูรณ์อีกหนึ่งปีหลังจากมีหนังสือยืนยันไปจากรัฐบาลหากไม่มีการทำหนังสือยืนยันไปการประกาศถอนตัวของคุณสุวิทย์ก็จะยังไม่มีผลในทางกฎหมายนะคะ หลังการประชุมมรดกโลกคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบกับการตัดสินใจของคุณสุวิทย์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนแต่รัฐบาลยังไม่ได้มีหนังสือยืนยันการลาออกไปยังคณะกรรมการมรดกโลกมีการตั้งข้อสังเกตว่ารัฐบาลใหม่ภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจที่ไทยถอนตัวจากภาคีอนุสัญญามรดกโลกในการประกาศของคุณสุวิทย์ค่ะ เรื่องของตำแหน่ง